สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็ มาเจอกันนะคะ กับช่อง Tasanee Boonmak นะคะ ไม่ได้เจอกันนานแล้วทุกคน จะมีบรรยากาศสวยๆ สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้เราก็พาทุกคนมาชมสวนสวยๆอีกแล้วนะคะ วันช่วงนี้ต้นไม้เขียวมาก เอ้ยบรรยากาศดีสุดๆ บรรยากาศดีมากค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมบรรยากาศ สวนสวยๆช่วงนี้นะคะ ไม่ได้มาหลายเดือนแล้ว โอ้ยต้นไม้สวยมากเลยทุกคน บรรยากาศดีมาก บรรยากาศดีจริงๆ ไปไหนนะแครอทอะ
เดี๋ยวจะวิ่งรอบสระแค่ตัว
เดี๋ยวโดนผึ้งต่อย สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะคะ วันนี้เราพามาที่สวนนะคะ พามาที่สวน วันนี้สวนอากาศดีมากเลย บรรยากาศสวยมากทุกคน นี่เป็นบ้านทรงไทย สวยจริงๆค่ะ อ้าว แครอท แครอท พ่อไปไหน สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้บรรยากาศดีมากๆ อากาศดีมากเลยค่ะ วันนี้ ต้นไม้เขียว ขนาดไม่ค่อยได้โดนฝนนะทุกคน คือตอนนี้บรรยากาศที่นี่ค่อนข้างจะดีมากเลยนะ นี่ก็มีต้นพุดด้วยนะ บรรยากาศสีเขียวร่มรื่นมากเลยเนาะ ก็มาทักทายทุกคนนะคะ